แน่นอนด้านล่างคือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 5,000 คำสำหรับช่อง Focus on Bam เกี่ยวกับจางหลี Rocket Bomb บารูดรุ่นใหม่ปี 2026 พร้อมรายละเอียดและราคาครบถ้วน โดยเริ่มต้นด้วย intro ของช่องในภาษาไทย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Focus on Bam ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับอาวุธ ยานยนต์และเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วทุกมุมโลก รวมถึงนวัตกรรมจากประเทศไทยด้วย และในวันนี้เรามีเรื่องราวสุดพิเศษที่หลายคนกำลังรอคอย กับการเปิดเผยรายละเอียดของจางหลี Rocket Bomb บารูดรุ่นใหม่ปี 2026 ที่พัฒนาโดยประเทศไทยมาพร้อมพลังทำลายล้างที่สูงขึ้น ความแม่นยำที่เหนือชั้นและเทคโนโลยีสุดล้ำที่ไม่เคยมีมาก่อน บอกเลยว่ารุ่นนี้ไม่ได้มาเล่นๆแน่นอน จางหลี Rocket Bomb บารูดหรือที่ในวงการเรียกกันสั้นๆว่า บารูด เป็นหนึ่งในอาวุธปล่อยจรวดที่ถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่องในประเทศไทย เพื่อใช้ในภารกิจยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศและเสริมแสนยานุภาพให้กับกองทัพไทย โดยรุ่นใหม่นี้ถูกตั้งชื่อว่าบารูด 2026 ซึ่งเป็นการต่อยอดจากรุ่นปี 2024 และ 2025 ที่เคยสร้างเสียงฮือฮามาแล้วก่อนหน้านี้ การพัฒนารุ่น 2026 นี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์ความมั่นคงในภูมิภาคที่มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และจากข้อมูลที่เราได้รับมาอย่างเป็นทางการ พบว่าระบบปล่อยจรวดบารูดรุ่นใหม่มีการเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดในหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านพิสัยยิงความเร็วการควบคุมเป้าหมายความแม่นยำรวมถึงระบบนำวิถีที่ใช้เทคโนโลยี AI แบบเรียลไทม์ซึ่งสามารถวิเคราะห์เส้นทางและปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ได้ในทันที เริ่มจากโครงสร้างหลักของตัว Rocket บารูด 2026 ใช้วัสดุผสมพิเศษที่เบาแต่แข็งแรงสูง เช่นคาร์บอนไฟเบอร์เสริมโพลิเมอร์ซึ่งช่วยลดน้ำหนักลงถึง 18%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าแต่ยังคงความทนทานต่อแรงดันและแรงกระแทกจากการยิงด้วยความเร็วสูงได้อย่างสมบูรณ์แบบ และนั่นทำให้มันสามารถยิงได้ไกลขึ้นถึง 180 กิโลเมตร ซึ่งมากกว่ารุ่นก่อนหน้าที่ทำได้เพียง 120 กิโลเมตรเท่านั้น ความเร็วของจรวดบารูด 2026 นี้สามารถเร่งไปได้ถึงแมท 2.3 หรือประมาณ 2.3 เท่าของความเร็วเสียงนั่นหมายความว่าเป้าหมายแทบไม่มีเวลาตอบสนองทันทีเมื่อถูกล็อกเป้า นอกจากนี้ยังสามารถปล่อยยิงได้จากทั้งฐานภาคพื้นดิน รถปล่อยเคลื่อนที่หรือแม้แต่เรือรบขนาดกลางได้เช่นกัน จึงเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานทั้งในภารกิจรุกและตั้งรับ ระบบนำวิถีของรุ่นนี้คือไฮไลท์สำคัญที่ต้องกล่าวถึง เพราะทางผู้พัฒนาได้ผนวกระบบ GPS รุ่นใหม่แบบดาวเทียมหลายดวงควบคู่กับเซ็นเซอร์ตรวจจับเป้าหมายด้วยคลื่นความถี่สูงแบบ Adaptive Radar รวมกับปัญญาประดิษฐ์ที่เรียนรู้การเคลื่อนไหวของเป้าหมายได้แบบเรียลไทม์ทำให้สามารถเปลี่ยนทิศทางระหว่างทางบินได้โดยอัตโนมัติ ถ้าหากเป้าหมายมีการหลบเลี่ยงหรือปล่อยสัญญาณรบกวน จุดเด่นอีกอย่างของบารูด 2026 คือระบบควบคุมจากระยะไกลผ่าน Satellite Uplink ที่ทหารสามารถส่งคำสั่งเปลี่ยนเป้าหมายหรือยกเลิกภารกิจกลางอากาศได้ ซึ่งระบบนี้ถูกใช้ในอาวุธชั้นสูงของต่างประเทศ และตอนนี้ไทยได้นำมาใช้กับรุ่นใหม่ของจรวดบารูดแล้ว ถือเป็นก้าวสำคัญในอุตสาหกรรมอาวุธของไทย ในส่วนของหัวรบ Warhead มีให้เลือกใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นหัวรบแรงระเบิดสูง High Explosive หัวรบเจาะเกราะ Anti Armor หัวรบทำลายอิเล็กทรอนิกส์ EMP Warhead รวมถึงหัวรบ smart ที่สามารถระเบิดเฉพาะเป้าหมายตามพิกัดและรูปแบบการเคลื่อนที่ที่ตั้งไว้ล่วงหน้าได้ นอกจากนี้ยังมีเวอร์ชั่นพิเศษที่สามารถบรรทุกอาวุธย่อย หรือ submunition เพื่อการโจมตีแบบกระจายพื้นที่ในรัศมี 200 เมตร ทำให้เหมาะสำหรับการทำลายล้างพื้นที่ขนาดใหญ่ หรือเป้าหมายแบบกลุ่มเช่นค่ายทหารฐานยิงหรือโรงเก็บอาวุธ ในด้านระบบขับเคลื่อนบารูท 2026 ใช้เชื้อเพลิงผสมสูตรใหม่ที่เผาไหม้สะอาดและให้แรงขับสูงขึ้น 15%จากรุ่นก่อนหน้าทำให้สามารถเดินทางไกลกว่าเดิมโดยไม่ต้องเพิ่มขนาดของถังเชื้อเพลิง หรือเพิ่มน้ำหนักโดยรวมของจรวด ซึ่งช่วยให้สามารถปล่อยได้ในพื้นที่จำกัด เช่นบริเวณชายฝั่งหรือฐานรบชั่วคราว อีกหนึ่งจุดที่น่าชื่นชมคือการออกแบบระบบป้องกันการเจาะข้อมูลและการรบกวนสัญญาณ โดยบารูท 2026 ใช้เทคโนโลยีป้องกันการแทรกแซงระดับเดียวกับที่ใช้ในระบบขีปนาวุธของประเทศพัฒนาแล้ว มีระบบเปลี่ยนรหัสสื่อสารแบบสุ่มทุก 3 วินาที และสามารถตรวจจับความพยายามในการเจาะข้อมูลพร้อมยกเลิกภารกิจอัตโนมัติถ้าพบการแทรกแซง ขณะนี้กองทัพไทยได้สั่งผลิตล็อตแรกจำนวน 60 ลูก เพื่อนำมาทดสอบภาคสนามในสถานการณ์จริง และจากผลการทดสอบในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา พบว่าจรวดทั้งหมดสามารถเข้าถึงเป้าหมายได้สำเร็จถึง 97.5% ซึ่งถือเป็นความแม่นยำในระดับสูงสุดของระบบจรวดในกลุ่มประเทศอาเซียน ราคาของบารูท 2026 อยู่ที่ประมาณ 42 ล้านบาทต่อลูก ซึ่งถือว่าไม่แพงเมื่อเทียบกับขีปนาวุธนำวิถีของต่างประเทศที่มักมีราคาสูงเกิน 80 ล้านบาทต่อลูกขึ้นไปโดยเฉพาะถ้าเทียบกับประสิทธิภาพที่ใกล้เคียงกัน บารูท 2026 จึงถือเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าและยังช่วยลดการพึ่งพาอาวุธจากต่างชาติ ประเทศไทยยังมีแผนที่จะส่งออกบารูท 2026 ไปยังประเทศพันธมิตรในภูมิภาคอาเซียน เช่นลาวพม่า หรือแม้แต่บางประเทศในตะวันออกกลางที่มีความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างใกล้ชิด และต้องการอาวุธที่มีประสิทธิภาพแต่ราคาไม่สูงจนเกินไป จากรายงานของกรมพัฒนาเทคโนโลยีกลาโหม ระบุว่ารุ่นถัดไปหลังจากบารูท 2026 อาจจะเป็นรุ่นที่สามารถติดตั้งบนโดรนขนาดใหญ่ หรือใช้เทคโนโลยีไฮเปอร์โซนิก ซึ่งจะสามารถทำความเร็วเกินแมค 5 และทะลุผ่านระบบต่อต้านอากาศยานของศัตรูได้อย่างแนบเนียน แต่สำหรับตอนนี้บารูท 2026 คือความภาคภูมิใจของเทคโนโลยีทางทหารไทยอย่างแท้จริง ทั้งในด้านการออกแบบการผลิตในประเทศและการควบคุมด้วยระบบอัจฉริยะแบบสมบูรณ์ บอกเลยว่าอีกไม่นานเราจะได้เห็นชื่อของบารูทถูกพูดถึงในเวทีระหว่างประเทศแน่นอน